อู้ยุงเยอะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่ FC ครับผม นี่พามาดูครับผม น้ำท่วมหมดเลยครับเหลือนิดนึง เหลือนิดนึงครับ น้ำท่วมแปลงหญ้าครับผม นี่ครับเรียบร้อยครับ ข้างบนนิดนึงครับ ตรงที่ท่วมก็ตายหมดครับผม ตอนนี้น้ำก็ลดแล้วครับผม น้ำเพิ่งลดครับ นะครับ หญ้าขึ้นเหยียบ <laughs> พามาดูแปลงหญ้าครับ มาดูแปลงหญ้า ท่วมหมดครับ เรียบร้อย เหลือข้างบนอยู่นิดนึงครับ ฝั่งนู้นไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าครับผม ไม่รู้ว่าหญ้าจะรอดหรือเปล่า ดีครับควานยังไม่ตัดครับผม ตรงนี้ เห็นว่า น้ำจะท่วมครับ <laughs> ก็เลยยังไม่ตัดครับผม เพราะถ้ารอดก็จะไว้ทำพันธุ์ครับ เก็บไว้ทำพันธุ์ หญ้ากำลังเกิดสวยครับ น้ำก็มาท่วมครับผม ฝั่งนู้นโอ้ฝั่งนู้นก็ยังไม่ตายครับ ตอนนี้น้ำก็ลดครับผมลดแล้ว น้ำลดแล้ว พาควานพาเดินไปดูครับ โอ้ นี่เป็นเขต ยุงก็เยอะครับต้นกล้วยที่ควานปลูกไว้ครับนี่ หญ้าเป็นเขตแดนครับ รกจริงๆครับ โอ้น้ำเลยขึ้นมาถึงนี่เลยครับ ครับ เลยขึ้นมาถึงนี่เลย นี่ครับต้นกล้วยที่ควานปลูกไว้ครับ ปลูก ไว้ข้างเขตแดนครับ ดูครับน้ำ โอ้ย มิดเลยครับท่วมมิดเลยครับแม่ๆครับ ตายหมดเลยหญ้า ฝั่งนี้ตายหมดเลยครับ นี่ครับหญ้าที่ควานปลูกไว้ก็ตายหมดครับ เหลือต้นที่สูง สูงๆยังไม่ตายครับ เสียดายมาก เสียดายหญ้ามากเลยครับผม ดูครับ ตายหมดเลย เหลือมุมนิดนึงครับ นู่น มุมนู่น นี่ก็ต้องโดนไถปลูกใหม่ครับ ท่วมมาถึงนี้เลยครับผม ถึงป่ายูคา ป่ายูคาครับผม ยุงก็เยอะ นี่ครับ พามาดูแปลงหญ้าครับผม แปลงหญ้าของควาญครอบครัวน้องสมโชคครับ ก็จะทำการปลูกใหม่ครับผม ก็ยากตรงที่หาพันธุ์นี่แหละครับ ยากตรงที่หาพันธุ์หญ้า <coughs> เหลืออยู่นิดนึงครับเนี่ย ก็ท่วมเลยแหละครับ แต่ไม่น่าจะตายตรงนี้ ก็ได้ยินข่าวว่าน้ำขึ้นอีก ลดขึ้น ลดขึ้นอยู่นี่แหละครับ นะครับ ตรงนี้ยังไม่ตายครับ โอ้ นะครับ นี่ครับ เหลือตรงนี้ ก็ภาวนาให้น้ำลดเร็วๆ ครับผม ก็ยังเหลือบ้างเนาะ ยังเหลือให้น้องช้างกินบ้างครับผม ครับ ความเสียหายครับผม แปลงหญ้าควาญรถครับ ความเสียหาย ข้างล่างนู้นก็เรียบร้อยครับ ตายหมด ข้างบนนี้ก็ เป็นกล้วยครับ ตัวอะไรเกาะต้นกล้วยเต็มเลยลูก <coughs> ผมก็พาคุณแม่ FC มาดูความเสียหายครับผม <laughs> ความเสียหายครับ ก็เหลือเท่านี้แหละครับผม เหลือเท่านี้แหละครับ ที่ยังเหลืออยู่ ถ้าน้ำลดก็อาจจะรอดครับผม แต่ถ้าน้ำยังแช่อยู่อย่างนี้ก็ไม่แน่ใจครับ ควาญก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม ก็มีข่าวสารมาแจ้งคุณแม่ FC ครับผม ผมมาอัปเดตให้คุณแม่ FC ได้ดูครับว่าหญ้ายังเหลือไหมระหว่างที่น้ำท่วมครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพลายสมโชคด้วยครับผม สวัสดีครับ